สวัสดีค่ะ ครูผึ้ง จากเพจเรื่องประกันชีวิตคิดถึงครูผึ้งนะคะสำหรับแฟนเพจทุกท่านที่เริ่มมีรายได้แล้วนะคะ หรือเจ้าของกิจการตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดกลาง เจ้าของธุรกิจที่สามารถทำกำไรได้ปีละ สามสิบถึงห้าสิบ ล้าน ครูผึ้งได้วางแผนไว้นะคะว่าเพจเพจนี้จะมาเพื่อคุณเลยค่ะ ครูผึ้งตั้งใจที่จะออกมาแบ่งปันความรู้ในเรื่องที่เจ้าของกิจการและคนมีรายได้นะคะ ต้องรู้ค่ะ ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ ก็คือเกี่ยวกับประกันชีวิตทั้งหมดนะคะ และประกันชีวิตนะคะ มันก็จะมีองค์ประกอบมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทุพพลภาพ ประกันแบบเหมาจ่าย ประกันโรคร้ายแรง การวางแผนการเงินระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวค่ะ รวมทั้งการวางแผนการเกษียณอายุด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของการวางแผนภาษี การบริการหลังการขาย รวมทั้งเทคนิคในการเคลมและการเลือกซื้อประกันในแบบต่างๆ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ แต่วันนี้ครูผึ้งนะคะ จะมาเผยทุกเรื่องราวค่ะ เกี่ยวกับประกันชีวิต อัปเดตความรู้ดีๆ เกี่ยวกับประกันชีวิตในปี หกห้า นี้นะคะ ครูผึ้งฝากทุกคนนะคะ ติดตามเพจเพจนี้ด้วยนะคะ เรื่องประกันชีวิตคิดถึงครูผึ้งค่ะ Love you.